ช่วง Spicy Freeway นะครับ เราจะไปเกาะติดสังเวียนความเร็วของรถบังคับตาเพชร Auldey One Make Race ที่ยังร้อนแรงยังไม่หยุดยั้งเลยนะครับ ไปติดตามชมกันครับ
สนามประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ อาทิตย์ที่ สี่ ของเดือน ฝนฟ้าก็ ตกตามฤดูกาลนะครับ ก็นักแข่งหลาย ๆ ท่าน ให้ความร่วมมือนะครับ ช่วยเหลือ ในการกวาดน้ำออกจากสนามนะครับทำให้สามารถแข่งขันต่อไปได้ ต่อไปครับจะเป็นการแข่งขันรุ่น จี ที นะครับ สองรอบสนาม ที่ระวังไปครับ เอาเนียนนะครับ ที่ระวังไปครับ เซฟพาวเวอร์นะครับเอิร์ก เอาที่ รอบที่สอง ท่านแรกนะครับ นกกับนิวนะครับ เย็นนะครับ ไปครับ ขาไฟน่าจะห่าง ระวังไปครับ เรื่อยๆเออ ระวังไปครับ นกที่ติดติดเลยนะ เกียรติเข้ารอบครับ รอบชิงชนะเลิศ
ครับวันนี้ก็ลดอายุมานะครับ แข่งกับเด็กนะครับ
สู้ครับ
เข้าที่ ระวังไปครับ รีนำรีนำ ลินเข้านะครับ นิวเข้านะครับ
ก็ได้แชมป์นะครับ ในรุ่นกระป๋อง จี ที ครับผม
ต่อไปเป็นรุ่นซุปเปอร์คาร์นะครับ ใช้เซ็นเซอร์จับเวลา
เห็นเขาบอกเขาอยากเป็นนักแข่งรถในอนาคตก็เลยอ่าเริ่มจากอันนี้ก่อนนะฮะน่าจะดีแล้วก็ให้มีสังคมมีอะไร ลองดูฮะเผื่อมาแข่งขันมีแพ้มีชนะให้เขาได้ ลองเรียนรู้ดู
ต่อไปนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ขับสี่ drift สายฟ้านะครับ นำมาแข่ง circuit นะครับ ใช้เซ็นเซอร์จับเวลานะครับ อ๋อสวยเว้ย โอ้ชมไม่ได้ครับ ผลการแข่งขันรุ่น จี ที นะครับ ลินนครสวรรค์ที่หนึ่งนะครับ น้องนิวที่สองนะครับ น้องเอิร์กที่สามนะครับ ผลการแข่งขันนะครับ รุ่นซุปเปอร์คาร์นะครับ นาเวฟพาวเวอร์ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ ลินนครสวรรค์ได้อันดับที่สองแล้วก็นก ได้ที่สามนะครับ รุ่นขับสี่นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ได้กับซอสนะครับ อันดับที่สองได้กับโนนะครับโนโน อันดับที่สามนะครับนาเวฟพาวเวอร์นะครับ รุ่นขับสี่